หากินง่ายโพดพี่น้องหากินง่ายคักง่ายแน่เจ้าของก็มีตีนมีมือมีมันสมองอยู่กับบ่ฮู้จักคิดจักเฮ็ดจักสร้างเอาเว้ามาละข่อยสูน
พ่อใหญ่
เออ
พ่อใหญ่
อีหยัง
โอ้ข่อยฟ้าวน้ำเจ้า
เฝ้าอีหยัง
ฟ้าวเจ้าเว่าหัวใสแล้ว
ฮะ
เจ้าหัวใสแล้ว
นี่ล่ะสิมาเว้าเรื่องนี่ล่ะสิมาเตือนภัยพี่น้อง เอฟซี
เจ้า
แฟนคลับ
แต่พระโอ้ข่อยเมื่อยข่อยเมื่อย
เอามาแต่ไสนั่ง
สวัสดีค่ะ
เออ
เขาไปเอิ้นข่อยว่าหัน
เออ
เขาว่าเจ้าฟ้าวไปอาบน้ำใส่แม่พ่อใหญ่เราหายอยู่เป่งเป่งอยู่แล้วอันเราปลุกเจ้าอัน
อืม
ไปถ่ายคลิปน้ำเจ้าว่าไปพะนะข่อยก็ฟ้าวว่าสันบ่หันฟ้าวยามหยัง
อืม อืมฮะ
เงินเงินมันไกลออกแล้วข่อยยานจะบ่ปันข่อยไหมพ่อใหญ่
อืม
เออ
เอาก็ตามผลงานนั่นล่ะเฮ็ดหน่อยได้หน่อยเฮ็ดหลายได้หลาย
โอ้ยก็อย่าสว่างสันโถเจ้ากระเสลูกขึ้นมาเอามือละสามสิบคลิปคือบ่โจข่อยก็บ่ไหวน้ำเจ้าละ
เออ เอาบัดที่
ได้จักคลิปแล้วมื้อนี้
ได้สอง
หัวหัวตาได้สองหันบ่อ๋อ
แมน แล้ว
เป็นไง
ตอนกูดันเลือกเขาสาอายยากๆนี่แหมมึงคือบ่มาซอยกันพ่อใหญ่แน่งัวกูเขาป้าบักพริกกูก็ออกผู้เดียวได้ละสองพันห้าพุ่น
มือว่านข่อยถือกล้องให้เจ้าเด้อมือว่านนี่
เออกับแมน
ข่อยละอยากอายคนหลายเจ้าสร้างบ่อยากอายคน
ป้าถงกาสังกาเว้าเนาะหนูมึงถือกล้องมึงอยากอายคนโอ้โห
อันข่อยเห็นม่วนม่วนพวกไอ้เนยพวกไอ้พลอยเขาถือกล้องย้ำคนเจ้าเขารีบไปเอาผู้ละคนเขาใส่แมสเขาใส่หมวกเขาย่านคนจำเขาได้
เออ
<laughs> ว่ามาน้ำกัน
ตั้งแต่อันมูไทยกล้องก็ยังอยากอายแล้วข่อยแม่พี่น้องข่อยสิบ่ได้บ่ได้กินไปตลาดอยู่มื้อนี้อันแล้วบัดที่นี่อันอันยังมาว่าอันอยู่เด้
อืม เจ้าอยากอายบ่
เอฟ ซี ก็ได้ว่าจังได๋ฮู้บ่
วางเด้
บ่ทันสมบทบาทปานใดพ่อใหญ่พ่อน่ะต้องนอนเจียกดิน
โอ้ขอยละฟ้าวน้ำเจ้าหันหน้าข่อยหัวตะอาบน้ำผมข่อยบ่ทันแหงอยู่ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง
เออเอา ต่อต่อ เออเออ
เว้าฮอดไสแล้วก็
เว้าฮอดนี่บอสโจออกมาเตือนแล้วตอนนี้ระบาดหลายแห้ง
วางได อีหยัง
บ่ว่าสิเป็น
โควิดบ่
โควิดอีหยัง
โควิดระบาดอีกแล้วบ่
โอ้ยแกแม่นบ่ติดตามข่าวสารอีหยังเนาะ
ข่าวอีหยัง
ปลอมเพจปลอมเพจ
อ๋อเพจปลอมนั่นบ่
เออ
โอ้โอ้ข่อยข่อยคุ้นๆอยู่มื้อเช้าก็เห็นแวบๆอยู่
ปลอมเพจฮอดของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้อง
อืม
เออบอสโจยมนินได้ออกมาเตือนเออว่าอย่าสหากินคักหลาย
หากินง่ายโพดติ
โอ้ยง่ายอีหลีแหละเนาะมานี่มาดูดของเขาดูดของเขาไปลง
อืม
เออแล้วมื้อนี้ก็สิบอกพี่น้องน้ำอยู่เด้ถือคือกัน
ถือคือกัน
เออ
ล่าสุดพ่อใหญ่ก็ถือคือกันแม่นบ่
แมนนี่พี่น้องบอสโจได้ออกมาเตือนเพจปลอมเออให้เข้าฟรีพร้อมเข้าเข้ากลุ่มน้องอุ๋งอิ๋ง วี ไอ พี
บ่บ่เฮาเอาของเขามาลงสีแล้วเขาสิฟ้องเฮาเด้พ่อใหญ่เจ้ามาโชว์มั่วบ่ได้เด้
เออ ฮะ เอ้าโชว์มั่วจังไดกับบอสโจเป็นคนเอาลงนี่
เอาลงก็สร้างเพิ่น
เพิ่นลบออกอยู่
บ่
เออแล้วสิไปย่านหยังสิมาฟ้องเขาจังไดเปิดตัวออกมาที่เขาก็บ่ยองบางโลดนี่คันพ่อใหญ่โจบ่จัดการโลดนี่
แม่นบ่
ก็ยังบอกแล้วว่าอุ๋งอิงบ่ได้ตั้งกลุ่มเอออันนี้
อุ๋งอิงบ่มีเพจ
เออแนวทาง
เพจอุ๋งอิงบ่ทันมี
การให้หวยพวย
โอ้เป็นเจ้าแม่ไปแล้วตอนนี้อุ๋งอิง
เจ้าบอมี่บอกพี่น้องไว้ว่าอุ๋งอิงไม่ได้เปิดกลุ่มเปิดเพจให้หวยเด้อพี่น้องเด้อ
บ่มี แม่นแล้วก็มันสิมีคือจังว่าอ่ามีไลน์มีช่องทางไลน์พร้อมพี่น้องช่องทางไลน์คือว่าเฮากดเข้าไปจังซี่มันสิลิงก์เข้าไปในเอ่อมันสิกดลิงก์เข้าไปจังซี่มันสิเข้าไปใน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 เว็บของเขานั่นล่ะ
อืม อืม แมน
แม่นแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็บ่รู้คือกันเพราะว่าบ่บ่ได้กดเข้าไปเบิ่งจักเทื่อ
กลุ่มมูนี่กลุ่มเถื่อน
ค่ะ
เอออวตารใส่ใส่เฟซอวตารมาสมัครเพราะว่าอย่างคู่มือนี่เขาปราบปรามอยู่เห็นบ่
ใส่เฟซอวตาร ค่ะ
เออ แล้ว ของพ่อใหญ่กระโดนไปคือกันมือว่านมือก่อนนี่เออ
เอาเว้าเว้าเรื่องบอสโจก่อน
เออ
บอสโจระหว่างใด
หืม
เราว่าสำหรับวงเล่านี่บ่มีสนับสนุนบ่ว่าสิเป็นเว็บอ่าเว็บพนัน
เออ
หรือว่าอีหยังทั้งสิ้นพวกใบหวยรวยเบอร์อีหยังสิเพิ่นเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเด้อพี่น้องก็คือว่าหลักๆก็คือเพิ่นก็เป็นศิลปินเป็นหมอลำคือเก่านั่นล่ะบ่ได้แต่ว่าอันที่ว่าจับลูกปิงปองให้หวยน่ะมันก็เป็นผลพลอยได้ซื่อๆ
เออ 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 บ่มี อืม
นะคะก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาสำหรับผู้ถือไปเนาะพี่น้องแต่ว่าน้องอิงบ่ได้มีการใบหวยให้หวยอีหยังดอกนะคะน้องก็เป็นศิลปินตัวน้อยๆธรรมดาคนนึงนี่ล่ะ
อืม อืม อืม
นะคะแล้วก็บอสโจเพิ่นก็เว้าชัดเจนแล้วว่าเพจของน้องอุ๋งอิงบ่ทันได้มีน้องอุ๋งอิงบ่ทันได้มีเพจ
อืม
ถ้ามีเพจอุ๋งอิงก็คือว่าเป็นเพจปลอม
อืม
ค่ะ
อืมอืมอืมเอาเข้าใจตรงกันเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะแล้วพ่อใหญ่เจ้าโดนจังได
หืม
เจ้าโดนจังไดของเจ้า
สำหรับของพ่อใหญ่เอง
ค่ะ
ว่าคือเนาะ กระโตน้ำนั่นละ
<laughs>
กะคลิปที่อันไปไทยอันยูนหันน่ะยูรีสอร์ทนั่นน่ะ
ปันดาว
เออ ไอ้ที่อันว่าเขาว่าดีใจลวงหน้านั่นพี่น้อง
ค่ะ
เออก็มีคน อ่าเอาไป
ดูดคลิปวันเพาะ
โดดไปเบิดคลิปเลย ที่จริงแล้วพ่อใหญ่ก็บ่ได้อีหยังดอกแต่ว่า
ค่ะ
มันมันบ่แม่นเฉพาะที่ว่า รายได้
ค่ะ
มันเกี่ยวของไปกับว่าถ้าสมมุติว่าเขาเอาคลิปเข้าไปแล้วเขาไป
พาดหัวไปตั้งหัวข้อ
ตั้งหัวข้ออีหยังก็ดีหรือว่ามีการโปรโมทเพจพนันอีหยังสิ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ช่วยก็สิแม่นเฮา
ค่ะ
ฉะนั้นสำหรับยูทูบเบอร์ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะอันนี้บอกไว้
ค่ะ
อย่าเสือว่าพ่อใหญ่ ขี่เจียมน้อยสอนชลาวันเด้อแต่ว่าบางคนถ้ายังบ่ฮู้ถ้ามี ช่องใดดูดคลิปของเฮาไป เฮาสามารถรายงาน ทางสำนักงานของ YouTube เฮาได้
ค่ะ
กับประมาณว่าอย่าให้เพิ่นเอาไปใส่ มันเป็นลิขสิทธิ์ของไผของมันซะไป
ค่ะเฮ็ดเฮ็ดไผเฮ็ดมันว่าซั่นเถาะค่ะ
เนาะ เออ ขันเฮาอยากเฮ็ดเฮากะ การลงทุนแหน่จักหน่อยก็คิดเองถ้าเองโอ้ก็สิไปดูดเอาจังซี่มันก็สำบายโพดแล้วเนาะ
ค่ะ คือบอโจเพิ่นว่าแล้วเนาะพ่อใหญ่หากินง่ายโพดก็คือว่าเรื่องของเรื่องมื้อนั้นพ่อใหญ่เฮาลงคลิปไปแล้วเนาะค่ะพี่น้องเฮาลงคลิปไปแล้วแล้วก็บ่ทันได้ถึงอ่
อืม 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 อืม
สามชั่วโมงดอก
อืม
อ่าน้องๆในในสายงานเดียวกันนี่ล่ะ YouTube เพจข่าวหมอลำคือกันนี่ล่ะเขาก็เลยโทรมาหา
อืม เขามาแสดงความยินดี
เขาก็เลยโทรมาหาเขาก็เลยแคปมาให้เบิ่งว่าอันพ่อใหญ่เจ้าเปิดเอ่อเจ้าเปิดช่องอีกบ่จังซี่นะ
เออ เขาว่าคอยเปิดช่องไหม
เขานึกว่ามันพ่อใหญ่เปิดช่องไหมก็เลยว่าบ่แม่นบัดเขาไปเบิ่งเอาก็ตกใจเอ้า มันแม่นวิดีโอของเจ้าของคือไปอยู่อยู่น่ะอยู่ช่องนั่นจังซี่นะพี่น้อง
อืม อืม
ก็เลยบัดนี้ก็เลยอัน
อืม
ก็เลยนั่นล่ะตามขั้นตอนเนาะพ่อใหญ่เนาะเฮาก็รายงานไปแต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็เอาออกแล้วล่ะคลิปนั้น
เออเออเออ เออเออ
ค่ะก็ก็บ่เป็นหยังดอกแต่ว่า
เออครับ
ก็บ่อยากให้ไปเฮ็ดจังซี่กับผู้ใดนั่นล่ะพี่น้องก็ฝากเตือนภัยกันอยู่นี่มันมันมันหลายพ่อใหญ่
อืม เออ
อันเพจปลอมจังซี่
เออ เออ
กอบคลิปเขามาลงจังซี่
เออ
โดยที่ว่าเจ้าของบ่ได้ลงทุนอีหยังสินะเขาไปเบิ่งวิดีโอเขาแล้วก็ดูคลิปเขามาลงในช่องของเจ้าของจังซี่พี่น้องมันมันมันก็เป็นการเอาเปรียบผู้อื่นเนาะเอาเปรียบกันเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออ แมน บางบางคนดูดของเขาไปได้หลายก็เจ้าของคลิป
ค่ะ ได้หลายคนเจ้าของช่องอีกค่ะ
เออ แล้วบัดที่นี่แล้วก็เลยสิมาบอกพี่บอกน้องไว้ว่าสำหรับของพ่อใหญ่เอง
ค่ะ
ณตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะมีอยู่ยูทูบอะสองช่องหลักๆเลยเออก็คือหนึ่ง
ค่ะ
Mungkorn Esarn
ค่ะ
แล้วก็สองอ่าเป็นช่องสำรองก็สิมีการอัปเดตข่าวอัปเดตคลิปแน่แต่ว่ายังบ่ทันได้หลายเพราะว่าเฮ็ดก็สิบ่ทัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั่นก็คือช่อง
อีสานคอลัมน์พี่น้องเพราะว่าที่เฮาเอ่อเปิดช่องสำรองเพราะว่าบางเทื่อคือจังช่องหลักมันมีปัญหาจังซี่เนาะพ่อใหญ่เฮาก็ได้ไปลงช่องช่องสำรองแต่ว่าเอ่อบางเทื่อก็มีน้องๆนี่ล่ะ
แมน แมนแมน อืม อืม
น้องๆทีมงานนี่ล่ะเขามาซอยให้พ่อใหญ่เราไปเว้าข่าวนำก็สิเห็นแน่แต่ว่าสังเกตถ้าวิดีโอมันเป็นเบอร์เบอร์มันบ่ชัดนั่นก็คือว่าบ่แม่นในในทีมงานของเฮาแล้ว
อืมพอถ้าดูดไปมันแตกภาพมันแตก
ค่ะมันภาพมันสิแตกวิดีโอมันสิแตกพี่น้อง
เออ เออแล้วก็เพจฝากพี่น้องไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เพจก็สิมีอยู่สองอันเออนั่นก็คือ Mungkorn Esarn
ค่ะ
แล้วก็คำผานบันเทิงศิลป์เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าตอนนี้ยังติดขัดเรื่องอ่าเรื่องระบบอยู่นิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ
เออแต่ว่าก็ยังลงคลิปให้พี่น้องได้อัปเดตติดตามกันอยู่เรื่อยๆเนาะล่ะเนาะ
แล้วก็ ค่ะ แล้วก็อาจสิเห็นอยู่ในเพจของอีสานเน็ตเวิร์กอีกเพจหนึ่งพี่น้องนะคะ
อืม ช่องนะ <laughs> ช่องอีสานเน็ตเวิร์ก
ค่ะช่องช่องอีสานเน็ตเวิร์กนำ
หลายๆช่องหลายๆเพจ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าที่สำคัญก็คืออ่าบางทีพ่อใหญ่กับไปซอยลูกซอยหลาน
ค่ะ
เออแต่ว่าหลักๆแล้วก็คือตัวนี้แต่ว่าถ้าคลิปที่เพิ่นดูดไปนี่มันสิแตกบอกเลยเลยว่ามันสิแตกอ่าความคมชัดของภาพมันสิเบิดไป
ค่ะ
เนาะพี่น้องถ้าถ้ามีอหยังบ่มั่นใจก็สามารถส่งมาให้พ่อใหญ่เบิ่งได้เด้อพี่น้องเด้อนั่นล่ะพี่น้องฝากไว้ฮอดสำหรับผู้ที่เฮ็ดจังซั่นให้เศร้าสาเฮาก็เฮ็ดได้คือกันเฮาสร้างตัวตนเป็นของเจ้าของเอง
ค่ะ
เออเนื้อหาข่าวสารอีหยังสารสิเฮ็ดอีหยังก็ศึกษาเอาเออแล้วนำเสนอเรื่องดีๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง
ค่ะ
เออขอยกย่องสำหรับผู้ที่เฮ็ดดีเฮ็ดงามมาซั่นซะนั่นล่ะเอาจังซี่คลิปนี้ก็เลยว่าเว้าเรื่องเจ้าของเบิดคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะถือว่ามาบอกมาเล่ากันแล้วก็ขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้าไปเบิ่งคลิปอัน
ค่ะ
คลิปที่บ้านย่างตลาด
ค่ะ
ยังเข้าไปเบิ่งได้อีกเรื่อยๆเด้อพี่น้องเนาะแล้วอยากให้พ่อใหญ่นำเสนอข่าวสารแบบใดสถานที่ใด แนะนำกันมาได้
ค่ะ
ถ้าไปได้ไป ถ้าไปบ่ได้ส่งขารถมาสำหรับมื้อนี้
ค่ะ
ขอลาพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ